สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากอีกเช่นเคยนะครับ คาถาบทนี้ชื่อว่าคาถาแก้คับขัน นะครับ คาถาแก้คับขัน เป็นของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ คาถาแก้คับขันในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงว่าในเวลาที่เรามีปัญหาคับขันจวนตัว จนจะเกิดอันตรายต่อชีวิตให้ใช้คาถานี้ ใช้ท่องบริกรรมเมื่อตกอยู่ในยามคับขัน ศัตรูหรือคนที่ไม่ประสงค์ดี จะมองไม่เห็นนะครับ ใช้ท่องบริกรรมเมื่อตกอยู่ในยามคับขันศัตรูหรือคนที่ไม่ประสงค์ดีจะมองไม่เห็นก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นขึ้นคาถานะครับ พุทโธเมสรณังเลนัง ตานังชีวิตังปะริยันตะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะปิดหูโมปิดตาพุมิเห็นทาดลซ่อนไว้ยะหายไป อีกครั้งนะครับ พุทโธเมสรณังเลนังตานังชีวิตังปริยันตะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะปิดหูโมปิดตาพุทธมิเห็นทาดลซ่อนไว้ยะหายไป นะครับภาวนาเมื่อเราตกอยู่ในยามคับขันนะครับ จะบอกว่า1จบ2จบ3 1จบ3จบหรือ9จบก็ดูจะเยอะไปถ้า1จบก็ให้มีสติที่จะภาวนานะครับก็ถือว่าใช้ได้ ให้ท่องบริกรรมเมื่อตกอยู่ในยามคับขันนะครับศัตรูหรือคนที่ไม่ประสงค์ดี ก็จะมองไม่เห็นนะครับ ผมบอกไว้เสมอนะครับการใช้คาถา ให้เกิดผล ผู้ใช้ต้องมีศีลนะครับอย่างน้อยต้องถือศีลห้านะครับสม่ำเสมอ ผู้ใช้ต้องมีศรัทธาในครูบาอาจารย์ที่ออกคาถามาให้ใช้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้งที่จะนำคาถามาใช้ต้องรู้ว่าเป็นคาถาของใครระลึกถึงครูบาอาจารย์ท่านนั้นต้องมีสมาธิในการใช้คาถานะครับมีจิตใจจดจ่ออยู่กับคาถานั้นๆไม่ฟุ้งซ่านมีสมาธิตั้งมั่นอยู่กับคาถานะครับ และที่สำคัญเลยคือผมบอกไว้เสมอว่า ผู้ใช้คาถาต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับคนดีมีศีลธรรมคาถาที่ใช้จึงจะได้ผล คนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วยมีสุจริตธรรมที่ดีทั้ง3คิดดีพูดดีทำดี ต้องถือศีลห้านะครับ อย่างน้อยต้องถือศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักขโมยปล้นฆ่าของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ไม่ประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงนั้นต้องไม่ยุ่งไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ไม่ดื่มไม่เสพเครื่องดองของเมาต่างๆ รวมแล้วเรียกว่า นับถือศีลห้านะครับ และต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติถูกต้องตามหลักอริยธรรม ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีที่งามนะครับ รวมจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมคาถาที่ใช้จึงจะได้ผลนะครับทำตามที่บอกนะครับ พยายามทำตามที่บอกแล้วไม่ต้องถามว่าทำไมไม่ได้ผล ต้องถามตัวเองว่าทำตามที่บอกหรือไม่นะครับ โอเคครับ เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ รู้ว่าใช่ว่าใส่บาแบกหาม ขอให้บุญรักษา ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกๆท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ